เฮ้ย นี่ไงเฮ้ยคนน่ารักเลย <laughs> ดูจิ้งจกแล้วก็อันสุดท้ายนะฮะ15เฮ้ยทำอะไร <laughs> ทำอะไรอะ <laughs> อย่างแฮเอาตัวนั้นก็เป็นตัวนี้ก็เป็น เอาละครับทุกคนสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้อยู่ในเกม Roblox กันเช่นเคยนะครับวู้สุดยอดจริงๆสำหรับ map ในวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Rainbow Friends Chapter ที่ 2 หรือ 2v2 Fan Made มันจะมีคำว่า 2 เยอะไปหน่อยดูดิมี 2 อันที่ 1 2 อันที่ 2 แล้วก็ 2 อันนี้ด้วยเอาเป็นว่าอันนี้เป็น fan-made อีกอันหนึ่งที่เขาทำขึ้นมานะฮะและเห็นบอกว่าสนุกมากเลยเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมมาถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจพี่พลด้วยการกดไลค์กันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งคุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเลยไงล่ะช่วงนี้เริ่มลิ้นพันกันบ่อยก็ขออภัยด้วยนะฟังกันไปแล้วกันฟังกันไปแล้วกัน <laughs> ก็ นั่งรถบัสไปยังสวนสนุกกันเช่นเคยนะครับเฮ้ยเจ้าเรด <laughs> ฉันรอคอยเธออยู่ที่ริมท่าน้ำเสมอ <laughs> ริมน้ำจริงๆด้วยแม่นาคชัดๆ
ไม่รู้เธออยู่ที่ไหน
ดูเหมือนว่าที่นี่มันถูกทิ้งร้างมานานนะเรามาเปิดพลังงานไฟฟ้ากันเองดีกว่าโอเคเราไปไล่เปิดพลังงานไฟฟ้า ในสถานที่แห่งนี้ให้ทั่วทุกอันเลย ไล่เปิดให้ครบทุกอันนะฮะไปดีครับรออะไรโอเคนี่ไงอันนี้ละ1อันปั๊บเอ้ย easy จัดๆมีตู้ล็อกเกอร์ให้หลบด้วยนะฮะโอเคทุกคนกระจายกำลังไปหาสวิตช์กันจะมีตัวอะไรมากัดหัวผมป่ะเฮ้ยสปองบ๊อบว่ะทำไมเสียงมันดูตื่นเต้นแปลกๆเฮ้ยนั่นไง เห็นไหมเห็นไหม ไอ้สีเหลืองอ่ะเอ้าตายเราเข้ามาในเกมนี้แค่3คนตายไปแล้ว1ก็เหลือ2จะไปถึงไหนไหมเนี่ยเบอร์เกอร์นี้สยองจัง8อันนะฮะต่อไปก็อันที่10 11ผมเล่นอยู่คนเดียวอีกแล้วเหรอโอ้ my god 12นะฮะ13นะฮะ นี่ฮะ14นะครับ เพื่อนทำอะไรวะเนี่ย ขึ้นลงขึ้นลงทำอะไร ผมยังคงพยายามหาสวิตช์อยู่นะฮะ มันทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะดูดิ สวัสดีฮะ มา ติดอะไรอยู่อะ14นะครับ15นะฮะเฮ้ยด่านมันกว้างมัน easy อะตรงกลางมีนะฮะนี่อะไรอะเนี่ยอ๋อชิงช้า17นะฮะ2อันสุดท้ายนะครับอะมีแสงขึ้นละ เอ้าอันนี้เหรอ19ต่อไปก็อันที่20นะฮะเจ้า yellow เมื่อกี้ไปไหนละหรือเจ้า golden เป็น blue แบบเวอร์ชัน golden เหมือน Golden Freddy แต่อันนี้เป็น golden blue 20จบ เราเปิดไฟให้กับสถานที่แห่งนี้ได้เป็นที่สำเร็จเรียบร้อยวู้ในที่สุด ว้าวนี่มันสุดยอดจริงๆเลยโอเคแต่ว่าถ้าเราอยากเล่นเครื่องเล่นเนี่ยเราจะต้องมีเหรียญซึ่งเหรียญเหล่านี้มันกระจายอยู่รอบๆเราไปหาเก็บมันกันเถอะตอนนี้มันมีศัตรูกี่ตัวละ เจ้าเรดมันบอกว่าฮะนี่มันไม่แม้แต่กระทั่งจะเห็นเจ้า Yellow กันเลยงั้นเหรอถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะปล่อยเจ้า Orange มาไล่พวกแกด้วยโอเคครับผมตอนนี้น่าจะมีศัตรู2ตัวแล้วนะฮะให้เราตามหาเหรียญนะฮะเอ้ยเหรียญหาง่ายเนี่ยกลางทางเลยดูเห็นไหม อันใหญ่ๆ เดินชนเหรียญนะฮะ1อันนะฮะ2อันนะครับ3อันนะครับ โอเค แล้วก็4อัน เอ้ยนี่ไงเอ้ยคนน่ารักเลย <laughs> ดูจิ้งจก มันเห็นเราแล้ว วิ่งต่อดีฮะรออะไร ชิวๆไป7อันแล้วนะฮะ มันวิ่งทะลุได้ปะเนี่ย วิ่งทะลุไม่ได้นะฮะอะเจอละ8อันนี่เหมือนผมวิ่งเล่นกับมันอะดูเหมือนผมไม่แคร์มันเลย <laughs> 10อัน ผมไปฝั่งนั้นได้ไหมเฮ้ยไปได้วะ11อัน วิ่งทะลุได้ก็ไม่บอกดู ตอนแรกนึกว่าจะติดซะอีก เอ้ายังตามอยู่อีกเหรอ13นะฮะ สวัสดีจ้ะ14นะฮะเอ้าผมเพิ่งเห็นว่าผมมีไฟฉายด้วยว่ะ อะในเต็นท์มีเดี๋ยวค่อยวนกลับมาแล้วกัน เอ้ยในนั้นก็มีแต่จะเข้าไปไงวะเนี่ย มันตามผมเหมือนแบบยับยับ หลุดยังไม่หลุดนะ แล้วผมจะจุกมันไงดีวะเนี่ยอันนี้จุกได้ใช่ไหม15มันเห็นผมป่ะ ไง เอ้ยมันขึ้นมากันวะ <laughs> ลาก่อย เพื่อนอีกคนหนึ่งหายไปไหนวะเนี่ยเหมือนเก็บอยู่คนเดียวอีกอะ โอเค16 17โอ้ยติดอะไร19โอ้ยเกือบตาย มาดูกันว่าเราจะได้อะไร แล้วก็20นะฮะครบแล้วมับเข้าให้ มีใครเห็นเจ้าสีเหลืองกับสีดำบ้างไหมไม่นะอีกแล้วเหรอโอเคเรามาทำกับดักกันเถอะ อ๋อเมื่อกี้มันคือเจ้าแบล็กเรามาขุดหลุมเพื่อให้มันตกลงไปข้างล่างกันโอเคเพราะฉะนั้นการที่เราจะขุดหลุมเราจะต้องไปตามหาจอบและเสียม ฮะนี่มันพวกเขากำลังวางแผนอะไรกันเนี่ย แล้วผมก็อยู่คนเดียวในเกมนี้ เราได้เสียมมา2อันแล้วนะฮะ3อันแล้วฮะ4อันแล้วนะครับ มันอยู่นู่นกัน ลองหลบไหมหลบแบบไม่ให้เขาเห็น โอ้ยอย่าตกใจ หลบปุ๊บ เฮ้ย ไปดิครับรออะไรขี้เกียจรอละ เอ๊ะมีด้วยเหรอมองไม่เห็นเมื่อกี้7เอ้ยมันขึ้นมาได้ด้วย8ผมหลบมันได้ปะตรงเนี้ย เอ้ยหลบได้แอกเอ้ยหลบได้แอก ไม่ได้วะ <laughs> โอเคได้เห็นฉาก jump scare ไปนะฮะ แล้วก็15สวยงาม เอ้ายังไม่ทันขุดเลยลงไปนอนกันละ แกเสร็จฉันละโอเคถ้างั้นเรารีบวิ่งหนีกันเถอะกลับไปยังโรงเรียนกันฮะ ใครปล่อยน้ำมันออกจากรถบัสของพวกเรากันนะถ้างั้นเราต้องตามหาแก๊สใหม่กันแล้วล่ะ ไปหาน้ำมันกันแถวๆนี้โอเคมีอะไรให้หาตลอดเวลาเอ้าว่าแต่พวกเขาหายไปไหนกันแล้วเนี่ยพวกมันหนีออกไปจากหลุมนี้ได้เราจะต้องรีบหนีไปจากที่นี่กันแล้วรีบตามหาน้ำมันกันเถอะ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  เอ้า ผมไม่เห็นร่วงลงไปเลย <laughs> น้ำมัน1น้ำมัน2น้ำมัน3อุ้ย น้ำมัน4น้ำมัน5น้ำมัน6โอ้ยติดติดติด น้ำมัน7น้ำมัน8โอ้ย มาโคตรใกล้เลย น้ำมัน9น้ำมัน10ตึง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 11แล้วนะฮะ12เหมือนเล่นวิ่งไล่จับอ่ะ13 2อันสุดท้าย14โอ้ย แล้วก็อันสุดท้ายนะฮะ15เฮ้ยทำอะไร <laughs> ทำอะไรอ่ะ <laughs> อย่างแฮเอาตัวนั้นก็เป็นตัวนี้ก็เป็น <laughs> 15ครบแล้วโอเคหนีออกมาสำเร็จนะฮะ สวยงามเจ้าเรดมาส่งด้วยแกไม่สามารถหลบหนีไปจากฉันได้หรอกเจ้าหนูยังไงอะก็หนีไปแล้วอะจะตามมาเหรอตามมาดิครับโอเคก็จบลงแล้วนะฮะสำหรับ Rainbow Friends Chapter ที่ 2 แบบแฟนเมดนะครับผมเล่นแบบคนเดียวแบบเพลินๆเลยจริงๆมันมีหลายคนเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะฮะแล้วมันจะผ่านกันเร็วขึ้นนะครับตรงนั้นคืออะไรทำไมดูวิ่งเล่นกันน่าสนุกจังเลยขอขึ้นไปดูหน่อยเอาละครับผมก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON อย่าลืมกดซับกดกระดิ่งคุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับผมมองว่าแบบนี้ถือว่า เป็นอีกหนึ่ง map ที่ค่อนข้างกากใช้ได้ <laughs> กากใช้ได้ ไม่ค่อยมีอะไรเลย เล่นง่ายนะฮะ แล้วก็จบได้แบบง่ายๆ แล้วก็เนื้อเรื่องไม่ค่อยมีอะไรเอาเป็นว่าจบลงแล้วนะครับ บ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันที่คลิปหน้าผม โชคดี เจอกัน